เปลี่ยนสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีขอต้อนรับสู่ Tiple NnN กับเกม Saint Seiya Awakening ครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ God Cross คนที่ 2 ในเกมนี้นะครับ ถึงจะหน้าตาแปลกจากอนิเมะไปก็ตาม วันนี้ผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับ โดยขั้นแรกเราจะหัวหน้าเป็นร่างแรกของมัน เพื่อจะช่วยได้มั้ง <laughs> มิโลธรรมดาอยู่ไหน นี่ไง เอาล่ะ โดยผมจะมีหินประมาณ 400 กว่ามั้ง ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ย ผมทำไปหมดแล้ว ก็จะมีสะสมคูปองนะครับ อัญเชิญตามทีมครับ ฝึก อัปเกรดมิโล อัปเกรด skill แล้วก็คอร์สของกิษณะนะครับ นี่ผมก็เล่นไปแล้ว ไม่ยากครับ เหลือแต่สุ่มตัวมันเนี่ยแหละ เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ดูฉากแอคชั่นมันก่อนนะ ว้าว <laughs> เนี่ยเรามีอยู่ 520 โดยผมจะใช้แค่ 300 นะ เพราะไม่มีกิจกรรมแมวกวักก็เลยได้น้อยลง เอาล่ะ เราก็ต้องหาดาวกลุ่มดาวสกอร์เปียน ทำไมไม่มีรูปขึ้น ช่างมันเถอะ เอ้า มันมีดาวนี้ กดเล่นไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยดาวอะไรเนี่ย เอาล่ะ เรามาถึงดาวของ 520 นะครับ จะเหลือ 220 ก็คือเข้าเป้าหมาย ขอสัก 2 ตัว 10 ที่แรกไป เงียบ เฮ้ย เราลืมไอ้นี่นี่หว่า ตัดดวง <laughs> เอาล่ะ มาไหม เงียบ เฮ้ย แต่ได้ 5 อันนะ 5 อันก็ไม่น้อยนะครับ โอ้โห 30 แล้วค่อยเปลี่ยนกลุ่มดาวนะครับ อุ้ย เอ้า โอ้โห <laughs> โพไซดอนอยากจะบอกว่าผมมี 4-5 ตัวแล้วมั้ง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตอนจบ เอาละ ได้มาละ SS ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าไม่แย่แบบนี้ อัญเชิญตามอันนี้แล้วกัน โชคดี เซย่าเข้าเวรครับ เราก็ไปกลุ่มดาวเซย่าต่อ อยู่ไหนนะ เพกาซัสนี่ไง เงียบเลยเพกาซัส เพกาซัสเซย่าเข้าเวรอะ เข้าเวรหรือจองเวร เอาให้แน่นะ เฮ้ย แย่นะ อย่างนี้แย่นะ อุ้ย โอ้โห คามิวครับ คามิวครับ โอเคครับ แล้วก็ได้เอสมาแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยน ไปสกอร์เปียนเหมือนเดิมครับ ผมจะสุ่มแค่2กลุ่มดาวนะครับ คือสกอร์เปียนกับเพกาซัส โอ้โห นี่ครับ เฮียวกะมีฉากไอ้นี่ใหม่ เปิดตัว โอเค ได้มาอีกหนึ่ง ไม่แย่นะครับ แบบนี้ไม่แย่นะครับ เอาละ ได้เอสแล้วก็ต้องเปลี่ยน กลับไปที่เบกาซัส100 ดวงดาวผ่านไป โอเค 30 แล้ว เปลี่ยนกลับ <laughs> เฮ้ย มันเงียบเลยอะ เอ้ย โอ้โห กิฟฟินไมนอส <laughs> ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ มีแล้วด้วย แชร์หน่อยแล้วกันได้เพชร โอ้โห โอเค แล้วต้องเปลี่ยนอีก ในที่ไปกระซัดเหมือนเดิมครับ เจ้า God Cross มิโลนี่เก่งมากนะครับสำหรับสาย PVP ครับ เก่งมากจริงๆครับ ต้องได้ครับ ต้องมี แล้วผมจะปั้นแบบ ซีออนเซฟิตเลยครับ 30โอเค จะมาให้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มาจริงไง ดวงหมดแล้วเหรอ เหลือ90ดวงนะครับ แย่ละ เริ่มแย่ละ โอเค ขอออกเข้าใหม่ก่อนสักครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เหมือนจะแย่ไปหน่อย เสีย มิโลช่วยหน่อยสิแหม แหมมาถึงก็ อยู่ตรงหน้าเลยนะครับ เขาเรียกว่ากดที่เผลอไง กดที่เผลอ โอ้โห โอ้โห <laughs> คุณผู้ชม <laughs> โคตรสุด แย่ครับอย่างนี้ ผมจะเอา God Cross ไม่ใช่ร่างธรรมดาครับ เอาละ มาหน่อย โอ้โห ชากะ ถือว่าออกเยอะครับ แต่ว่าไม่ต้องการเลยครับ ตัวแต่ละตัวที่ออก <laughs> เอาเราซ้ำเลย มาเปลี่ยน มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห 40 เมตรสุดท้ายแล้วสิ กลับสู่ลูปเดิมครับ ไม่เคยได้ตัวอะไรครั้งแรกที่เข้าตู้ครับ โอ้โห แย่แย่ ไม่มาจริงๆครับ 10 ทีสุดท้าย มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห จบแล้วครับ 300 ดวงดาว ใช่ไหม 300 ใช่ไหม 300 ครับ เนี่ย ชิ้นส่วนเรามีเท่าไหร่ละ 63 โอ้ย เท่ากับใช้ดวงดาวจนหมดก็จะได้แค่ตัวเดียวเองนะครับ ถ้าได้อย่างนี้นะ คงต้องมี part 2แล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ